อยนะ เป็นคู่แรกของวันทายูสิบนะ เราไปดูกัน
จะเป็นยู
ไป
สิบนะครับ คู่แรกมาถกกันเลิกครับศึกหกเท้าครับ เพราะว่ามีด้วยกันหกทีม ทีมละห้านัดครับ
วันดา วันดา วันดา
ไอ้อย่างนี้อย่างนี้อะไรคือลิโพลิโพ
ไปวอร์มบอลกลางสนามนะ
นอสิงห์ก็
ตึงตะดึงตะดึงตึง
ก็จี้คู่นั้นผูกเชือกแล้วนะ คู่นั้นผูกเชือกแล้ว
เอาละครับใครจะเก็บสามคะแนนแรกครับสำหรับคู่นี้ฮะ
เฮ้ยนาวาเซฟหน่อยเว้ย
ส่วนสนามที่สองครับ เอ ที เอส Academy กับสิงห์น้อยจูเนียร์ครับดูสิบสองฮะ
ไปแข่งกันหนึ่งทุ่มกันเนาะ ไอ้บีนะ ไอ้บียังไม่มา บียังไม่มา โอ้ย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 อะไรอ่ะโอ้ย ไอ้บียังไม่มา พี่นาวาเซฟโอ้ย เย็นเย็นเซฟ เฮ้ยเอาบอลออกมาเฮ้ยอันนั้นชุดเตรียมลงอ่ะ
โอโซน
เออเซฟเซฟนมเหรอ อุ้ยไอ้ล่อนดิ
เอาครับวันทายูสิบเจอสิงห์น้อย สิงห์น้อยได้เคลียร์ก่อนแล้วยิงเลยนะฮะ
นาวา
เอ็มเริ่มฮะสำหรับยูสิบ
นาวาบอกเซฟด้วยสายตา
สิบ หกสาม
ไอ้สายตาเลย
ใช้ใช้สายตาเซฟ
เช็คเช็ค
ใช้ใช้จิตเซฟโอ้โหเสื้อสีเหมือนกันอาจารย์
ทางด้านของวันทาบริอาฮะจะได้เปิดขึ้นมา
ยิงเกมตั้งเตะครับ เฮ้ย ตั้งเตะมาหน้าประต
ก็เปิดคืน
ู
เซตเซตกันครับเซต
เซฟอย่างนี้โอ้โหสวยมากครับ
เซตกันครับโอ้ยสแตมได้บอลสแตม
ติดพลิกกลับมาบอลยังอยู่ตรงกลางสนามแล้วก็ไหลแหวก
ดังอันนี้ได้เสียบอลตรงกลางเขาได้ส่ง
แหวกมาจังหวะ
โอ้โหออกซ้าย
มาแล้วใส่ซ้าย
สุดท้ายสิงห์น้อย
โอ
สวย้ติด
ยสบายสบาย ถุงมือลงคาถาแล้ว
บึมมาถึง
โอ้โห
สิงสมุทรคนน้ำยกมา
สิงห์น้อยจับบอลแล้วยกมาทันวาจักรยานอากาศ
โอมได้บอลไหมชัยชัยอันสแตมยังไงสแตมยังไง
ออโต้ เต็มให้สั้นให้ที่โอมโอมล็อกหนึ่งดีโอมล็อกสองดีโอม
โอม โอม
double touch โอมไปแล้วโอมแหวกโอมแหวกโอมแหวกเอ้ย
ส่วนในการดวลจุดโทษยังดวลกันอยู่ฮะสนามที่สอง
ไอโอมโหดเกิน
กองเชียร์กองเชียร์
ด้านของพวังกับเดอะเบสฮะ ยังไม่ทราบผล เราส่วนสนามนี้ก็อยู่สิบปีฮะสิบหกสาวสิงห์น้อยไปได้ไม่ได้ยังรุดออกนั่นข้าง
เหมือนชุดเราหรอกอะไร
เราต้องจึงฝ่ายในทุ่มรุด
ชุดเราเดิน เดินเล่นไอบี ไอ
สิงห์น้อยทุ่มมาตรงกลาง
ลูกยาวมา
โอ้โหแต่ขวาหลุดเลย
ไปได้ไหมแล้วเปิดยาวขึ้นมาสิงห์น้อยโอ้โหไม่ถึงฮะ
โอ้แล้วเขากลางหลุด หนาวะ
เราก็จะเปิดมาสำหรับวันทาบริการ
เกม
ยาวจะเปิดอะไรยังโดนบีบแล้ว
เอ้ยเกมออกบอลสั้นติด
โดนบีบแล้ว
เร็ว
ยังรับเอาไว้ได้ แล้วเปิดสวนเลยฮะ
ยกบอลมา
เอาเร็วๆเนี่ย
บอลน่าจะถึงไหม แล้วก็ปล่อยหลุดมือ
ไม่ถึงออโต้
ไปได้
เอาไตเติ้ลลืมเหรอเขามากี่โมงอ่ะ อ๋อ
วันนี้เวลามันลด
ระพิษสวนมาสิงน้อยเล็งแล้วก้มหน้าก้มตาเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ฮะโอ้โหก้มหน้าก้มตาเลยครับนี่ถ้าดีใจนี่คนตามแสดงว่าสอดมาแน่เลย
เฮ้ยหลุดมาเยอะยิงไกล โอ้โห เรียบร้อยโดนนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
เออ
และไอบีต้องไปตรวจ
ยิงเกือบครึ่งสนาม
เปิดบอกไม่เอาแล้วชุดนี้มันใส่มาสอดมายังดีฮะ
โอมบอลไปตั้ง
อ่ะเริ่มเกมกันหน่อยฮะวันทอง แล้วก็เปิดกระชากรากวันทาไปไม่สิ่งน้อยยังดักไว้ได้แล้วก็เกี่ยวติดติดก็จิ้มขึ้นย้อนหลังเข้ามาอย่างดักยังสวนมาเอาแหวกไปได้ดูมันมาแล้ว
โอ้โหตัวนี้ยิงเยอะ
มาแล้วก้มหน้าก้มตาสู้เดิมก้มหน้าก้มตาแล้วเอาแหวกมาทางเตียนเต้นนั่นปาแล้วก็ชา
โอ้ตัวนี้เล่นดีจังวะเบอร์สาม
ใส่รองเท้าใส่วิ่งไปเอาบัตรมาก่อนเนาะ
ไปไม่ผ่านแล้วฮะ แล้วก็เทคอีกกลับมาเซ็งน้อยวันทาวันทายังไงไปสิงน้อยยกกาปิวเฮ้ย อย่างรุนออกมาฮะไม่รู้แต่คนเดิม เอาละเว้ยผลแพ้ชนะออกมาแล้วมาแล้วได้เป็นเดอะเบสดีใจขนาดนั้น โอ้โห
ก็บีมันชนะ
เข้าเปล่าชนะเปล่ายังครับยังอยู่ในกลางสนามน่าจะยังไม่จบมันดีใจตรงที่ว่าประตูมันเซฟได้กรรมการบอกไปมึงกลางสนามเลยมึงไม่ต้องวิ่งมามึงมาอยู่กลางสนามเลย โอ้อธิบายวิ่งกันทั่วสนามแล้วฮะนี่ครับผลยังไม่จบนะฮะผลยังไม่จบโดดผ่านมาเลยครับจบไหมน่าจะจบมาแล้วเว้ยเดี๋ยวก็รู้น่าจะเป็นเดอะเบสซ้ายกลับมาวันทาวันทาเซ็งน้อยเซ็งน้อยกระชากลากมาแล้วปาดยังอยู่มา
ซันแบ็กสวยวะ แอม
เอาแล้วก็ตีกลับกลับไปยังดักไม่ได้ดักไม่ได้จิ้มขึ้นย้อนหลังก็มาแล้วก็ อย่างร็อกเบิลมาเซ็งน้อยยังไงยังคุกคิกออกได้ไหมซ้ายวันทาโต้
ไปแล้ว
ยังรุยยังแหวกวันทาเสิงน้อยวันทาไปวันทาสิงน้อยยกขึ้นหน้าวันทามาริอายังดักไว้ได้แล้วก็เปิดมายังติดทางด้านของสิงน้อยบอลจะไม่ออก
ยังไม่ออกยังไม่ออก
ไอซีมอน
ยังดึงยังคึงอยู่ฮะ แล้วซ้าย
อู้
ประตูยังปัดออกไปได้ฮะ
เข้ามาเลย เข้าเข้ามาใส่ข้างในดิเร็วๆมาเลย
แล้วก็จะได้เปิดคอนเนอร์
เข้าไปดิ
เฮ้ย
ประตูน่ะ
แล้วก็หลุดออกนั้นครับ
นายกนะ
ก็น่าจะอยู่สิบสองฮะ ในคู่ระหว่างตะวันกับเดอะเบส
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ ย
ตามมาตีเสมอฮะ ก็เป็นเดอะเบสน่าจะชนะในการโดนจุดโทษไปฮะ
เรียบร้อยสแตมป์ครับ
สำหรับ u สิบสอง
ได้จากความขยัน เนวาเซฟเข้าซองครับ ไปที่ชัยชัยไป
อายุมาแล้วเหรอ
มุมเส้นเส้น
อ๋อ แล้วไปแล้วไป
ด้าน
<laughs>
เอาได้แล้วโอมโอมไปแล้วหลังเข้าสองคน
แล้วดูเขารุดไปเยอะเฮ้ย
ให้พลัง
เก่งมารู้กันดูนะระวังกันด้วย
ผูกผูกเท้าให้ดีดิเข้าไปเลยเข้าไปดิเข้าไป
เฮ้ยตัวตัวเสร็จแล้วเข้าไปเลยบีท
ก็ทำให้เดอะเบสอยู่สิบสองนั้นสายนี้มีหกคะแนนฮะ
เอา
ส่วน เขาวางนั้นก็มีอยู่สาม
สวยอ่ะ
คู่นี้ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ สำหรับศึกหกเศร้านี่เป็นยูสิบและเดี๋ยวคู่ต่อไปฮะจะเป็นยูสิบสี่ครับ
บีดผูกผมเท้าให้ดีก่อนดี
คิกเอากับเดอะพิกฮะ
บิดลูกบอลมาชน
ในยูสิบสี่ครับคิกเอากับเดอะพิก
ผิดที่มาช้าไป
เป็นนัดที่สามของทั้งคู่ฮะ ถือว่าเป็นนัดสุดท้าย
ทุ่มเบงหน้าทุ่มเบงหน้า
เดอะพิกนั้นมีหกคะแนนโอกาสเข้ารอบนั้นเปิดบ้านเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มกาฟิวซ้ายแหวกกาแล้วก็กา
ทุ่มเบงหน้าอย่าทุ่มกับหลังทุ่มเบงหน้า เดี๋ยวโดนตัด สวย ธันวาสวย
ยังมาไม่ได้แล้วซ้ายจังหวะนี้ฟาวสก่อนสิ่งดังปึ๊ก ระวังกันด้วยลูก
บีดเนี่ยออกมันเอามานี่ดิออกมานี่ดิมาพูกไม่ดิ พูกให้ดีดิ มันพูกย้ายไหมนะ
เราก็จะได้เปิดขึ้นมาฮะทางด้านของวัฒน
<laughs> ไม่น่าได้ไม่น่าได้
มันร่วมหรือเปล่านะ
บอกมึงไปเลย
กระโจกมาตรงกลางสิงห์น้อยก็ได้สวนวัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ทาสิงห์น้อยตีกลับ
ตัวนี้จี๊ดด้วย
มาสูตรเดิมก้มหน้าก้มตาเราไหลออกด้านข้างแล้วซัดด้วยซ้าย
โอ้
เฮ้ยแล้วบอลมันโค้งมายังไงวะ โอ้โหสุดยอด ปั่นด้วยเท้าซ้ายโค้งเข้าสู่ก้นตะข่ายครับสองประตูต่อหนึ่ง
โดนนำอีกแล้วสองหนึ่ง ยังยังไม่ยอม สู้ได้สู้ได้
ปั่นโค้งเข้ามาสวยเหลือเกินฮะ อาราพิกแซงไหมครับวันทางก็จะตามตีเสมอได้ไม่ได้ฮะวันทางวันทา
เอ้า เอ้ย
เปิดมาสิน้อยยังสกัดเอาแล้วก็บทดื้อขยี้
โอ้ตัวนี้เล่นดีจัดอะ เล่นเหมือน
ยังไงยังดึงโอ้โหแล้วดูสเต็ปนี้
เล่นเหมือนไม่ใช่อายุเท่านี้
วนเลยฮะ
ดูก็ดูมันไปก้มหน้าก้มตาอีกแล้วสูตรเดิมมาไหลมาแล้วเลือกด้วยซ้าย
เออเล่นเหมือนไม่ใช่อายุเท่านี้เล่นดี เบอร์สามนี้เล่นดีจัดอะ เล่นเหมือนไม่ใช่อายุสิบขวบ
เออ แสดงว่าอยู่อะคาเดมี่ ก็มาซ้อมอะคาเดมี่
นี่ของเจ้าของสนาม
แล้ว
สนามนี้
ก็ถือว่ายังอยู่ในครึ่งเวลาแรกฮะนี่ครับเราใส่กันสองครึ่งฮะ
ทีมเนี้ยทีมเจ้าของสนามโห
ใช่สิ่งน้อยไม่เขาเรียกชื่อถูก
ครึ่งละสิบนาทียังสกัดลูกออกด้านข้างฮะ
คนภาคเขาเรียกชื่อถูกหมดเลย
ก็น่าจะเก่งอยู่แหละ
เอาละก็จะทุ่มสวนเข้ามาทางด้านของสิงห์น้อยจูเนียร์สิงห์น้อยสิงห์น้อยเปิดยาวไหลเข้ามาเอาละ
เฮ้ย
หลอก <laughs> หลอก
สกัดจังหวะนี้แป๊กแป๊กมาประตูอย่างลูกเขียวด้านข้าง
สมาธิเสีย ดูที่เบอร์สามสิบสามอ่ะมาแล้ว เมอเมอ
แล้วก็หลุดออกด้านข้างฮะ
เล่นไปเล่นไป ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว
ทำได้เหมือนกันเนาะเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็
โห
เรียบร้อย
เข้าไว้เรียบร้อยสิครับโอ้โห
สามหนึ่ง
เอาละครับหนีห่างไปเป็นสามประตูต่อหนึ่ง
เข้าได้ไง
เข้าดิมันเตะทางนู้นน่ะมันต้องเตะออกมาข้างนอกนี่
ยิงเข้าประตู
เอาละครับไก่ทอดแคบหมูส้มตำก๋วยเตี๋ยว
ฟุตบอลประมาท ไปเคลียร์
วันกลมๆไว้ใจไม่ได้
เครื่องดื่มลูกชิ้นไส้กรอกยังอยู่นะฮะยังไม่มีหมดครับวันนี้ เราขายกันยันมืดฮะไม่มีหมดครับหมดเดี๋ยวเติมต่อฮะ
เดี๋ยวไปหาครูยัง ไปหาครูมายัง
ใส่กันได้ทั้งวันฮะ
ไปหวัดดีครูก่อนดีเดินไปหวัดดีครูก่อน
ไปหวัดดีครูกันดิ
ก็
โอ้โห
จับจ่ายใช้สอยกันได้สำหรับลูกน้องๆหรือว่าผู้ปกครอง
ไม่หาครูไป
ทุกท่านที่ติดตามมาชมบุรีของท่านนะณสนามสิงห์น้อยหรือว่าสนามโดดเอ็กซ์สิงห์น้อยอารีนาครับสำหรับซุปเปอร์คัพซีซั่นที่สามฮะ ขาฟิวโอดยังบอกเอาไว้แล้วก็หลุดออกนะครับ
นี่โชว์โชว์ เฮ้ย
มันกระทบอย่างขึ้นอ่ะ ยังพลิกก็มาได้วันทาวันทาเปิดมายังติดทางด้านของสิงห์น้อยวันทาซ้ายดึงบนวันทาสิงห์วันสิงห์สิงห์สิงห์อยู่สิงห์อยู่มาสิงห์มามาเรียบเรียบทางออกไปฮะ
ใช่เล่นไม่ออกเลย อ่า เล่นดีจัดเบอร์เนี้ยสิบสามโอ้โห ยี่สิบสองสิบสามเล่นดีจัด
ก็มาอยู่ในช่วงท้ายฮะสำหรับคู่แรกปฐมฤกษ์สำหรับอยู่สิบปีฮะ ศึกหกเศร้ายังอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งฮะ เป็นทางด้านของสิงห์น้อย
โอ้โหโหโคตรคล่องอ่ะดูดิ
จูเนียร์
เออ
ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยเนี่ย
นั่น
โอ้
เบอร์สาม
แหละตรงนั้นแหละ
โหวนไหลจะรดเหลือเกินฮะแล้วประตูหวดยาวๆย้อยวันทาจะสวนกลับแต่ว่าแต่ว่ายังไงยังอยู่กลางสนามวันทามารีอาไปไหมสิงห์น้อยโตกับสิงห์น้อย
ธันวาหวดอย่างเดียว โอ้โหรู้ใจกันเลย โอ้โห
แล้วก็
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
หมดเวลาครับในครึ่งเวลาแรกยังอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งฮะ
สามประตูต่อหนึ่ง เปลี่ยนเกม
เดี๋ยววิ่ง
คู่ต่อไปฮะเป็นยูสิบสี่ครับ
วอร์มยืดเลยลุกขึ้นวอร์มลุกขึ้นยืดเลย
คิกเอาจูเนียร์กับเดอะพิกฮะสนามที่หนึ่ง
เออ
นัดสุดท้ายของทั้งคู่ครับในรอบแบ่งกลุ่ม
ครึ่งแรกครึ่งแรกครึ่งแรกรอบแรกฟังฟัง
ไปดูดิไปฟังครูดิ บีไปลุกขึ้นไปฟังครูดิ
มันร้อนอ่ะชุดเล็กก็เตะตอนบ่ายโมงเฉย จะเป็นลมอ่ะ วาเลนนั้นโคตรเซฟเลยอ่ะเขายิงมาตรงเนี้ยโอ้โหเซฟงี้เลยอ่ะ นาวาดูไว้ <laughs> มันเซฟอยู่นอกสนามเมื่อกี้เขาเตะมา
ทีนี้ฟังฟังนะ
เอาฟังฟังฟัง
แต่วันนี้เร็ว อ่ะฟังนะ แน่แน่โอเคนะ แต่ขอดูตัวประกบหน่อยอย่าอย่าเดินก้มหน้าแบบนี้เพื่อนเหนื่อยเหนื่อยทุกคนแต่ช่วยกันสู้เข้าใจป่ะ เออดูตัวประกบหน่อยอย่าเดินก้มหน้า อ่ะไปไป
เอาละครึ่งหลังกำลังจะเริ่มขึ้น จะได้ประตูไล่มาหรือเปล่า แต่แม่งเล่นเขาดีเลยยิงสวยมาก
กระโดดไอ้สลาตันอะ
กระโดด
ไอ้ตัน
ไล่ไล่
สลาตันเนี่ยสลาตัน
ด้วยความขยันครับ ได้ไปแล้วหนึ่งประตูกลับบ้านนอนหลับฝันดี <laughs> เอาครับเคลียร์กลางโดยอันครับ เคลียร์ไม่บีด บีดไปโอมโอมโดนแย่งแล้วเบอร์สามนี่คล่องมาก ยิงโอ้โหยิงหนักยังกับ ยู สิบสี่
มาจบครึ่งหลังอีกสิบนาทีฮะ
เอายิงหนักยังกับ ยู สิบสอง
ก็ยังเป็นทางด้านของสิงห์จูเนียร์ครับนำอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่ง
นี่ก็ แบกอายุได้นะ
สำหรับศึกหกเสานัดแรกของทั้งคู่
เอาส่งให้โอมครับเล่นสั้นดึงเขากลางเรียบร้อยโดนตัดอีกแล้ว
แล้วก็วันทาสิงห์น้อย สิงห์น้อยยังไงยังวนโอนมาที่วันทาส่วนเอามาด้านซ้าย้
แย่งได้แล้ว ออโต
ลากถึงออกฮะ
เอามือลบ เอาเลย
ก็จะได้สวนกลับหลุดออกด้านข้าง
โตตัดเข้าเลยเลย
เป็นสิงห์น้อยครับจะได้ทุบ
นี่ไหมเขาทุ่มเป็นนะครับทุ่มขนาดเส้น
ยังดักไว้ได้บอลยังอยู่ทางด้านของวันทาตีเข้าไว้ได้แล้วสิงห์น้อยบทปีขยี้ไปลิ้นเต้นด้านขวากระชากรากมาสุดเส้นแล้วก็เปิดไม่ดี
เห็นไหมธันวาเขาทุ่มมาขนาดเส้นอย่างเงี้ยมันจะไม่โดนตัดเพราะว่าเกมแบบนี้เกมแข่งมันเร็ว
เปิดมาตรงกลางแล้วปิดกา
สนามมันสั้น
กาโอ้นี่ก็ก้มหน้าก้มตาเหมือนกันนะ
โดนตัดแล้วถึงประตูเลย
โดนตัดเราพยายาม
ใช่โดนตัดแล้วถึงประตูเลย
เอาคอมาอะไรแล้วมึงงานนี้เสียวแน่
ยิงเลยอ่ะแต่ยิงโดนก็ได้ยิงดี
ทำยังไงก็ได้กาฟิลบอกกินได้พอไงห้าร้อยแต่พอไม่จ่ายมึงก็แม่งนู้น
มาที่โอม เฮ้ยอันหลุดอันหลุดอันหลุดหมุนหมุน
เดินสวนมาวันทา
ยิง ยิง โตยิง
ซ้า
สวยโตทัดทัด
ย หลุด
โอ้จาน
ไปได้ฮะ เราก็จะได้ตีกลับมาทางด้านของซินนันจุนี่
จานมองไม่เห็นจานอยู่ฝั่งนู้นมองไม่เห็นทัดทัด
ยังแอบแอบอยู่ใช่ไหมยังไม่ได้ลงใช่ไหม
โอ้โห
อ๋อลงไปแล้ว แล้วใส่ยังเอาได้ฮะ แล้วดูว่าจะเป็นลูกเตะคอนเนอร์ทางด้านของสิงห์จูเนียร์ เกี่ยวไหลมาตวัดเดียวแล้วเลือกเฮ้ย
โอ้โห ตัวสิบ ตัวสาม ชิป
ชิปจังหวะนี้หลุดข้ามผ่านฮะ
นี่มันรังผึ้งชัด
แล้วก็จะได้เปิดสวนเข้ามาทางด้านของวันทา ตามด้วยสองตุ้ง แล้วจังหวะนี้ปามบอกก็อยู่วันทาวันทายังวนอยู่บนระออกบอลด้านข้างเกี่ยวติดวันทาจิ้มขึ้นมาก็มาระหัวตูมเดียวขึ้นหน้า
เอา อันอันไปเร็ว
ไม่บังทางเอาไว้เลยฮะ เหมือนอย่างที่ซ้อมเอาไว้ แล้วก็เปิดบอลสั้นฮะ ยังอยู่ตรงกลางเก็บเปิดมาได้ยังอยู่ทางด้านของวันทาจะได้สวนกลับวันทาหลุดออกมากลับเกี่ยวกับอะไรบทไรไปแล้วก็โดนออกด้านข้างฮะ
เออ
ระทุ่มมาตรงกลางวันทาสิงห์น้อยเปิดยาวด้านซ้ายแล้วก็ขวา อยากติดวันทาเคียสิงห์น้อย มาทางไหนไปทางนั้นเหมือนกันฮะ แล้วก็จะได้เปิดสวนเข้ามา แล้วก็เปิดบอลมาอยู่ตรงกลางวันทาบริอาล็อกหลบออกมาได้แล้วก็เปิดบอลด้านข้างไหลขึ้นหน้าจะพลิกยังไปไม่ได้ตัวสองบอลดักเอาไว้ได้
พี่องยิงเริ่มมาแล้ว กูยิงเลย เว้ยกูก็โดนกูก็ไม่อยากเชียร์มาออกมาให้หน่อย เอา
แล้วก็ยังเคลียร์จิ้ม มาเอาแล้วก็สวนมาสิงห์น้อยจับบอลไม่ดีฮะ ยังมาเข้าทางเข้าทางสิงห์น้อยกดวางยังมีทางเริ่มแล้วเคลียร์หลุดออกด้านข้าง อย่างนี้ทุกตอนนี้นะ แล้วดูครับเร่งเล็งแล้วกดด้วยขวาไม่ตรงกรอบฮะ สู้ดีเหลือเกินครับไอ้ตัวนี้สุดยอด
เฮ้ยเอาตัวน่ากลัวออกไปแล้ว <laughs>
แล้วดูครับยังส่วนมาสิงห์น้อยแหวกวันทายังดักเอาไว้ได้สิงห์น้อยไรบทไรบีวันวันแล้วก็วันวันมาไม่วันมา สุดท้ายเป่าซะก่อนลูกเป่าก่อนฮะ เป็นฟรีคิกทางด้านของวันทาครับ วันทาเตะลูกวันทาวันทาเอาบอลมาเตะลูก
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างไรกัน
อย่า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 
กลางลูกครับ
มันหมุนแล้วมันเอียง
ถอยไปลูก ยัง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 ไม่ได้เล่นลูกยังไม่ได้เล่น
ซนนั่นเราอะ
เป็นปัญหาจะได้เปิดขึ้นมาเป็นฟรีคิกครับ
เมื่อไหร่จะได้ลงเราอะ
เป็นการนำบอลจังหวะแรกครับอาร์ควันทาจะได้เปิด
ลงไปแล้วก็ยิงแบบเก็บเก็บกดเลยนะ
เอาสองตัว เราก็ยังดักเอาไม่ได้
ไม่มีใครเลยเอาเด้อ
บอลมาถึงสิงห์น้อยแต่ว่าไม่ดีอาร์ควันทาส่วนวันทาติดสิงห์น้อยกระปิวกาแล้วก็กากาออกบทด้านข้างไหลโยกพลิกมาไปแล้วไปแล้วใส่ด้วยขวามามีเฉลบไหมพี่ยา
แล้วดูเขาจ่ายนะ ดูเขาจ่ายนะ <laughs> ดูเขาออกบอล
ต้องให้นาวาเล่นแบบบ้า
เราก็จะได้เปิดฮะ
อันนี้เข้าไป
ทางด้านของวันทา
อันไม่ฉีกออกมาวะ ไปยืนคู่กองหลังเซนเตอร์เขาเฉย
เป็นไงดุนนาวาเปิดอย่างสวย
บีดทุ่มเร็วข้างหน้าบีด บีดอันหน้า อันหน้ามาข้างหน้าเลย
หน้าข้างหน้า
เออ มันไม่ทุ่มมาข้างหน้ามันนะมันทุ่มมาตรงกลาง มันทุ่ม
ไอบีมันแข่งครั้งที่สองแล้วนะ
อารักส่วน บอลอยู่ตรงซ้ายมาแล้วครับสิงห์น้
เฮ้ยครั้งที่สามแล้ว
ไม่เป็นไรเบอร์สามออกไปแล้ว
อยจู
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่น่ากลัวแล้ว
มันจะเลี้ยงให้เข้าประตูเลยแหละ
ไอ้เบอร์สามมันน่ากลัว
เออ อารักส่วนก็มาฮะ
ไม่น่ากลัว
โหเล่นคล่องมาก
วันทา อยู่ไหม โยกกระโดกมาก็อยู่ในเข้าทางฮะ แล้วก็รับลงหมอบเดินกลับมายังออกบอลด้านข้างทางด้านของสิงห์น้อยจูเนียร์ยังนำอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งฮะสำหรับคู่แรกในรุ่นสิบ
อุ้ย
ปี อารักวันทาส่วนสิงห์น้อยตีกับสิงห์น้อยสิงห์น้อยไหลมาแล้วขวาเน้นเน้น
อ้าว วอด
แล้วเดี๋ยวก็ยังรอกันว่าอารักเกมมาเข้ามาไปมาบล็อกเอาไว้ได้
เล่นหน้าประตูอีกเอา เล่นหน้าประตู เกือบโดนลงโทษ
ไม่ต้องบินให้สูง จะลางใกล้จะ
จะบินให้สูง
เราก็จะได้เปิดคนหน้าทางด้านของสิงห์น้อยจูเนียร์ ส่วนคนต่อไปฮะเป็นทางด้าน ชิงเอาฮะกับเดอะพิกครับ อยู่สิบสี่นัดสุดท้ายของทั้งคู่ฮะ คิงกันอย่างไม่มีคะแนน สอง คิงเอามีอยู่หก ส่วนเดอะพิก โอ้โหนี่ก็หกทั้งคู่ครับใครชนะเป็นที่หนึ่งในสายฮะ แล้วก็ต้องมาโอ้มองทรงแล้วก็น่าจะเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่นะครับอย่างนี้ เพราะว่าเตะสามนัดสองนัดมีหกคะแนนเดอะพิกกับ
โอ้โหโตทำดีไหม
คิงเอาโอกาสหนึ่งสองฮะนี่ ก็ถือว่ามากัดกันครับใครจะเป็นหนึ่งเป็นสองเลือกได้ฮะ เพราะว่าจะมีการไฟที่หนึ่งสายเอก็จะไปเจอกับที่สองสายบีฮะ เอาไฟสายกันฮะ แล้วสายนี้ตามทรงแล้วเพราะว่าทีมนี้มีแต่เหนื่อยสองนัดไม่มีคะแนน สิทธิ์กูเปลี่ยนหรือว่าทางด้าน คุณติ้งก็ยังไม่มีคะแนน ซึ่งจะไปเตะนัดสุดท้ายสรุปแล้วเดอะพิกกับคิกเอาท์เข้ารอบด้วยกันทั้งคู่แต่ว่ายังหาที่หนึ่งกับที่สองฮะ ต้องมาเจอกันเองในนัดสุดท้ายเลือกได้ครับ เป็นหนึ่งก็จะไปเจอสองสาย บี คือหนึ่ง เอ เจอสอง บี สอง เอ ก็จะไปเจอหนึ่ง บี ฮะ อยู่ที่ว่าท่านจะเลือก ถามว่าบอลมีแข่งไหมแข่งทุกทีมฮะ เพราะฉะนั้นเข้ารอบทั้งคู่
เฮ้ยหยุดลงไปตอนไหนเนี่ย
ดังเสียวไส้เลยอ่ะ ว่าแล้วก็
อ่ะยังส่วนต่อฮะสำหรับวันทา วันทาบริอาเกี่ยวติดวันแล้วก็วันวันแหวกวันแหว
ได้จบแล้ว
กใส่
เรียบร้อย
ทำก็ได้แล้วครับ สองประตูต่อสาม
ใกล้แล้วทัน
วันบีก็ชี้มาจนได้ เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ
เหมือแล้วโอ้ยอะไรวะ
ใครจะเก็บสามคะแนนสำหรับศึกหกเศร้านัดแรก อย่ากดอย่างนี้ฮะทางด้านของสิงห์จูเนียร์ เรียกเปิดบอลนั้นครับแยกออกมาเนี่ยแหวกไรเข้ากลางกาฟิวไปแล้วแหวกซ้ายซ้ายเกี่ยวติดพลิกมาล็อกเข้าซ้ายจังหวะสุดท้ายหาแล้วก็เป็นฟรีคิกฮะอย่างนี้ลูกซ้อมมาแล้วมันเล็งแล้วมันจ้องมาที่บอลแล้วฮะไม่ใช่ใครที่ไหนครับดูกันมามามาตั้งตรงนี้เอาเราไว้ถกกางเกงแล้วสำหรับนิเวศกูถกกางเกงแล้ว เอาลูกซ้อมเลยฮะ
แต้ม บัง <laughs> บัง นั่งนี่นั่งนั่งแบ่งกันนั่งเนาะ
แล้วก็ดูที่การตั้งกำแพงครับทางด้านของวันทา
เออแบ่งกันนั่งเนาะ
ไปตรงนี้ดิ
แล้วเป็นทางด้านจ่าปิวเอาละวันเล็งแล้ว มองมาทางด้านป่าซ้ายบอกลูกนี้เข้ารับไปเลยห้าร้อย
เปลี่ยนจากเต็มเป็นนันวา
กูไม่จ่ายนะเว้ยมันไปเก็บด้านนอกกูไม่เกี่ยว <laughs> แล้วก็เล็งแล้ว เรียบ
โอ้ยไม่โดน
โอ้โห
ยังอยู่ยังอยู่
งวดหน้าทำคานให้มันสูงอีกหน่อยนะ เออ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหมันเล็งกดเต็มคอเลยครับชนสามเหลี่ยมมาตรงกลางกลางขา
อันโซโซ เอ้
ขาแทบหักฮะ
ย
เชี่ยวหัว
ทุ่ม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 
ก็ยังอยู่ที่สามประตูต่อสอง เวลาก็ยังเหลืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ฮะ
ตรงกลางอะโอมอะ
แล้วดูครับทางพลิกกลับมาแล้วก็
เออเกือบเข้า มุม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 
หลุดออกไปได้ทางแล้วก็ยังได้บทได้บีบยังไปเล่นเตะคนเนื้อฮะ ตรงเดียวเท่านั้น
ซ้อมมาแล้วโต้
ตรงเดียวเท่านั้น
ซ้อมมาแล้ว เฮ้ย โอ้จาน
หมดเวลาครับเป็นทางด้านสิงห์น้อยครับเอาชนะไปได้ครับ
แพ้ไปแบบสุดมันครับ
สามประตูต่อสอง
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
เก็บสามคะแนนแรกสำหรับรายการฟุตซอล
ไม่ได้เกียรติไม่ได้เกียรติสู้ได้อยู่สู้กับไอ้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
มาครับคู่ต่อไปครับ
บิดอะ บิดอะบิด
พิษเอาจูเนียร์กับเจ้าพิษครับนัดสุดท้ายของทั้งคู่ครับ
วิ่งอะมองบอลดิว่าบอลอยู่ไหน
ใน U สิบสี่ฮะนัดสุดท้าย
เอฟ เอฟรอให้ครบก่อน
<laughs> นะครับแมตช์แรกก็แพ้ไปสองประตูต่อสามแบบสุดมันนะเกือบได้ ครับแมตช์นี้ก็ประมาณนี้ครับ รอดูแมตช์ต่อไป ยังมีอีก